40วายตกไม้ตัวนึงสวยคูณ40เท่าไหร่28,800ก็มาดิคูณ
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลัคกี้ รีเทิร์น นะ วันนี้เรามาเล่นเกมเดิมนะครับ butterfly blossom ก็เดี๋ยวรอบนี้ผมเอาทุนมา20,000นะครับทุนหนาๆเลย ผมมาล่า free spin นะรอบนี้ ผมคาใจอะรอบที่แล้วมันไม่แตกเลยใน free game อะเดี๋ยววันนี้ผมมาใส่เดี่ยวกับ free spin อย่างเดียวเลย ก็ทุน20,000เดี๋ยวผมจะ bet สัก bet 100ดีปะวะ เรา bet 200เลยแล้วกันผมขอ bet 100 bet หลอกเหมือนกันนะครับทุกคนไป อ้าวสวย แป๊บเดียวมาเลยนะทุกคน bet 100ตอนนี้เท่าไหร่450สวยใบไม้ใจ150ว้าวสวยเพื่อนดอกนี้เท่าไหร่210 บาทวายใจดอกไม้ไฟ300สวยไว้หนอน ไม่เข้ารายจ่ายนะเสียดาย ถ้าวายอยู่ตรงกลางเนี่ยเปอร์เซ็นต์จ่ายเนี่ยเยอะมากนะเพราะว่ามันเชื่อมทั้งแถวบนแถวล่างเลยนะ ดอกไม้สีฟ้าจ่ายเท่าไหร่ตรงนี้120 บาท ดอกม่วง240สองหมุนสุดท้ายครับมีอะไรเกิดขึ้นไหม โอเค สปิน100จ่าย1,800ก็ถือว่าน้อยนะทุกคนมัน18 เท่าเลยนะ ผมคิดว่ามันควรได้เยอะกว่านี้ โอเคครับดอกนี้ แตกนอกหรือเปล่าแตกนอกหรือเปล่า แตกนอกหรือเปล่า255แตกนอกหรือเปล่า2,400ครับ ยังไหลอยู่ ยังไหลอยู่ สวย375ยังไหลไม่หยุด1,570ครับ5,300ครับคอมโบเดียวเห็นปะ แตกนอกแม่งสดแบบได้ free game อีกนะ free game แม่งไม่ได้ลุ้นหาเลยเลย เวน ยังไง50 บาทครับบอยผีเสื้อ สวยไปคูณ10ละ120ตอนนี้ไม่ไหลแล้วนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมปรับไปเลย205เนี่ย250เฮ้ยโอ้โหมาไหลก่อนปรับอีก ปรับ110 บาท ไปผีเสื้อ750ดอกไม้เขียว375ไหลครับไหลๆดอกไม้150ไหลๆไหลๆนะ เราเป็น300เลยไป เข้าฟรีเกมเดียวถ้ามันจ่ายนะผมได้เรื่องเลยนะ ก็ไปเรามา7,000ละ ไปครับ โอ้โห ลงมา แถวสองแถวสามลงแถวสาม ผีเสื้อหายไป วายลงมาแทน free spin สวยผีเสื้อหายไป free spin ลงมาแทนก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ได้เลิกได้เลิกบอกเลย ได้เลิกบอกเลย ไป free game 300นะทุกคน225ครับดอกแรกเท่าไหร่720ไว้ผีเสื้อ ดอกนี้เท่าไหร่คูณ20นะ1,755โอ้โหคูณ20รออยู่แล้วอ่ะเพื่อน ทำอะไรครับไป นั่งเลยคงหมุนชิวๆ450ไหลปะไม่ไหลแล้วนะ ว้าวครับ มีวายมาแต่ไม่จ่ายนะโคตรเศร้า สองหมุนสุดท้ายมีอะไรเกิดขึ้นไหมดอกไม้สีฟ้า225โอ้โหไม่ไหล หมุนสุดท้ายครับสวยครับ โอ้โหไม่ไหลนะทุกคนมันจ่ายได้เท่าไหร่เองอะ3,690โอ้โหฟรีเกม300จ่าย3,600 12 เท่า ถือว่าน้อยนะทุกคน กับเกมที่มัน combo คูณไปเรื่อยๆอ่ะจ่ายแค่นี้ผมถือว่าน้อยมากเลย ก็ถ้า แตกหมื่นขึ้นไปเมื่อไหร่นะผมพอเลย เฮ้ย อะไรกันอะไรกันครับเนี่ย 9,800เฮ้ยมาไงอ่ะ ไอ้เหี้ยมนแต่พูด อยู่ดีมันก็มา ไปครับ ไหลๆ เข้าฟรีเกมหน่อยเพื่อน สวยเนี่ยมา 37,000แล้วเราบวกมา 17,000แล้วนะ จ่ายแพงหน่อยดิเพื่อน ฟรีเกมโคตรแพงเลยเนี่ย300อ่ะ ดอกไม้สีฟ้าครับ225ดอกชมพูใจ450 combo หลายๆครับ สวย270จ่ายโอ้โหคูณ20รอจ่ายอยู่เนี่ยไม่ไหล สวยครับ90 บาทโอ้โหไม่มีจ่ายแล้วนะ ไหลเลยดิเพื่อน โอ้โหหมุนสุดท้ายครับจะไหลไหมหมุนสุดท้าย หมุนสุดท้ายไม่ไหลนะครับ 1,665 บาท โอ้เศร้ามาก มันจ่ายกูเหมือนใส่ตังทอน สวยครับดอกนี้390แต่นอกอย่างหลุดแต่นอกกูจะหลุด600ครับโอ้โห1,450ออกมาดิ เฮ้ยจ่ายหนักทีดิ จ่ายหนักทีดิเพื่อน โอ้อย่างเกลือเลยเฮียฟรีเกม สวยดิดอกเนี้ยดอกนี้3,300ผีเสื้อคูณ20ดอกนี้675มีจ่ายนะโอ้โห คูณ20ไม่ได้จ่ายแล้วอะไรวะ สวยดีดอกเนี้ย ไหลหน่อย โหดักแด้ยังไงก็ได้ไหลนะครับทุกคนผีเสื้อ สวยคูณ30ดอกนี้7,500ไหลคูณ30คูณ35 8,400ก็มาดิโอ้โหตัวจ่ายมันน้อยนะ นักจับน้อยน่าเสียดาย ใน3หมุนครับ ใน3หมุน ปฏิหารนะเพื่อนคูณ35รอจ่ายอยู่เนี่ย สวยสวยสวยไว้ตรงมา สวยเพื่อนผีเสื้อหายไปคูณ40ไว้ตรงมาตัวนึงสวยคูณ40เท่าไหร่28,800ก็มาดิคูณ40อีกคูณ45อะไร12,000ก็มาดิครับ คูณ50แล้วนะทุกคน12,000โอ้โห ไหลรัวๆเลยเพื่อน ไหลรัวๆเลย60,000นะครับดอกนี้ ได้เลิกได้เลิก ได้เลิก มาเหลือ2หมุนจะมีอะไรกันขึ้นไหมคูณ50อะไหลถ้าไหลจ่ายก็ กำไรแบบมหาศาลอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดักแด้ผมไม่จ่ายเหรอ เสียดายแต่ไม่เป็นไรนะ ปีนี้มันให้เราจริงมันให้เราจริง88,000แล้วทุกคน พอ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  โอ้โห จ่ายทีเดียวตุ้มเดียวเลิกเลยนะครับทุกคนได้กลับบ้านเลยจ่ายตุ้มเดียวได้กลับบ้านเลย ก็วันนี้พอแค่นี้นะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ